สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กุ้งกระทะไก่แบ้ค่ะ เขาบอกว่ากินกุ้งไม่อั้นต้องมาที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปดูลายบุฟเฟ่ด้วยกันนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลายบุฟเฟ่ของร้านกุ้งกระทะแล้วนะคะ เริ่มต้นก็จะมีลูกชิ้นเนื้อวัว ลูกชิ้นโกเด้งก็มีค่ะ เนื้อวัวเนื้อวัว อันนี้สบายใช่ไหม มันหมูมีปูอัดนะคะ มีหมูสับมีตับนะคะ เรียกว่าเนื้อสัตว์มีทุกอันเลยค่ะ มีทั้งหมูมีทั้งไก่นะคะ มีเบคอนด้วยค่ะ ตรงนั้นเป็นปลาดอลลี่นะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเส้นพวกผักแล้วผักก็มีเยอะมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับเป็นเหมือนกระทะหมูกระทะเนี่ยก็จะฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้เป็นตะแกรงแบบนี้เน้นทะเลนะคะ ก็เพิ่มอีก แปดสิบเก้า บาท นี่เป็นโซนของทอดนะคะ มีทั้งข้าวผัดเฟรนช์ฟรายไก่ทอดไก่คาราโอเกะคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
โอ้น่าทานมากเลยค่ะ ว้าวเพื่อนๆค่ะ มีน้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดด้วยค่ะ ดูสิคะ แล้วก็มีเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมากค่ะ โห เหมาะมากๆเลยนะคะ กับคนที่กินเผ็ดไม่ได้ค่ะ โอ้ my god กุ้งเยอะมากค่ะเพื่อนๆ โห นี่มาใหม่ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย มีไข่ด้วยอ่ะ ตายแล้วตายแล้วนี่ต้องเพิ่มเตาหรือเปล่าเนี่ย จัดไปเลยค่ะ สองจานนะคะ กินให้หน้าเป็นกุ้งเลยค่ะโอเคค่ะ ก่อนที่เราจะทานนะคะ เนื่องจากผมเราทำมาแพงมากค่ะ เราก็ อ๋อ จริงๆก็ไม่ได้แพงหรอกค่ะ แต่ว่ามันสีก็สีหลุดก็หัวเหม็นนะคะ สระเยอะแล้วสีมันจะหลุด
แล้วสีมันจะหลุด
มันจะอยู่ได้แป๊บเดียวเราก็เลยต้อง เราเพิ่งสระไปเมื่อกี้นะคะ เราก็เลยต้องใช้แบบนี้ค่ะ เราตัดสินใจว่าเราจะซื้อตะแกรงเพิ่ม แปดสิบเก้า บาทค่ะ
แล้วมันก็มาเลยนะ
แล้วมันก็มาแล้วนะคะ เหตุผลก็เพราะว่ากุ้งของเขาเนี่ยเติมไม่อั้นทั้งคืนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาย่างกุ้งกันนะคะ ไม่จำกัดเวลาด้วยเหรอ ดีจัง โอ้ยอยากจะกรี๊ดเลยอ่ะ ดูสิคะ คือดีงามขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เปิดร้านนี้ขึ้นมา ของดีไม่ต้องพูดเยอะค่ะ ดูซะก่อนนะคะ หลักฐาน โอ้โห อิ่มหนำสำราญสุดๆค่ะ อันนี้เป็นโซนของหวานนะคะ ซึ่งก็น่าทานมากๆเลยค่ะ มีเฮลของโปรดแพลวด้วย มีองุ่นด้วยค่ะ ลูกใหญ่มาก ฝรั่ง น่ากินมาก ว้าว มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ เฮ้ย ร้านนี้มันดีงามมากเลยอ่ะ มีซูชิคำเล็กๆ น่ารักด้วยค่ะ